นะคะ มีกรุงเทพโพลของมหาวิทยาลัยกรุงเทพสำรวจว่าคนกรุงรับประทานเจถึง69%เพื่อสร้างบุญกุศลนะคะ แต่ในอีกทางหนึ่งบ่นกันอุบเลยโอ้โหอาหารเจอาหารผักเนี่ยแพงสุดๆค่ะ แต่ก็ยังรับประทานอยู่นะคะ นั่นเป็นเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะติดเรื่องของการประมูล 3G ค่ะ ดีใจจังเลยประเทศไทยจะได้มี 3G แล้วนะคะ เขาเดินหน้าประมูลกันไปแล้วค่ะส่วนที่สภานะคะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านสววันชัยกัน ซึ่งขณะนี้อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์นิดาวันท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์วันนี้ท่าทางภารกิจจะเยอะนะคะ
ครับมีประชุมร่วม ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะ
ความจริงก่อนจะประชุมร่วมเนี่ยผมในฐานะกรรมาธิการเศรษฐกิจการพาณิชย์และอุตสาหกรรมวุฒิสภาเนี่ย
ค่ะ
ก็มีประชุมกันก่อนตอน 9 โมง ประเด็นที่สำคัญที่ประชุมวันนี้ก็คือเรื่องโครงการจำนำข้าว
โอ้
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นทั้งเรื่องที่ท่านสวส่วนหนึ่งเนี่ยยื่นเรื่องไปเพื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไป
ค่ะ
และกรรมาธิการการเศรษฐกิจเนี่ยได้มีการศึกษาตรวจสอบเรื่องนี้มาเป็นเวลาประมาณสัก 2-3 เดือนแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเราเห็นว่ามีข้อบกพร่องจากโครงการจำนำข้าวเนี่ยในหลายเรื่องหลายประการด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งเราได้มีการศึกษาตรวจสอบมีทั้งข้อมูล จากหลายภาคส่วนด้วยกันนะฮะซึ่งผมจะแถลงข่าวใหญ่ก็คือวันจันทร์หน้า
ค่ะ อืมค่ะ
เวลาสักประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงค่ะ
จะแถลงข่าวในเรื่องนี้ว่ากรรมาธิการการเศรษฐกิจได้ศึกษาตรวจสอบแล้วเจอปัญหา 1 2 3 4 5 แล้วเราจะทำยังไงต่อไป
อืมค่ะค่ะ อืม
นะก็จะบอกท่านนะฮะ
จะอภิปรายไม่ใช่เหรอคะ
ไอ้เรื่องอภิปรายนั้นก็เป็นเรื่องในสภาแต่นี่กรรมาธิการที่เราทำงานเฉพาะเรื่องนี้
ค่ะ
เราถ้ามีข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นต่างๆที่จะเสนอไปยังรัฐบาลด้วย
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีการเคลื่อนไหวผลักดันเรื่องนี้ อย่างจริงจังให้มีผลในแนวทางปฏิบัติต่อไป
อืม อืมค่ะค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็น
อาจารย์ถ้าถามเรื่องเกี่ยวกับการรับจำนำข้าวเนี่ยเดี๋ยวถามคร่าวๆก่อนว่าเรื่องที่กังวลมากที่สุดคือเรื่องอะไรคะ
เรื่องที่เรากังวลมากที่สุดก็คือเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันอาจารย์
อืมอันนี้เรื่องใหญ่
เพราะแม้แต่ อาจารย์วีรพงษ์ที่ปรึกษารัฐบาลที่ศึกษารัฐบาลเองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม คน คนกันเองนี่แหละยังไม่เอาเลย
ยังยืนยันชัดเจนเลยเนี่ยถ้ามีอยู่ในเอกสารนี่ก็ยืนยันเป็นคำพูดของท่านเลยนะ
ค่ะ
แต่ผมหาเจอเปล่าเนี่ย
อืมมีไหมคะอืม
ท่าน บอกเลยว่าโครงการจำนำข้าวเนี่ยหรือไอ้โครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันทุจริตคอร์รัปชันทั้งนั้นทำให้ประเทศชาติเนี่ยเสียหายนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
มีอยู่คำพูดหนึ่งที่ท่านพูดไว้เนี่ยน่าสนใจท่านบอกว่า ท่านบอกว่านโยบาย มีนโยบายและมาตรการอันหนึ่งที่น่าห่วงเพราะใช้เงินเป็นจำนวนมากมีปัญหาทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัติโครงการที่ว่านั้นก็คือโครงการรับจำนำสินค้าเกษตร
ค่ะ
เช่นข้าวยางพารามันสำปะหลังข้าวโพดกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
ฟังดูว่าจะใช้เงิน 400,000 ล้านบาท
ค่ะ
มาหมุนเวียนซื้อสินค้าเกษตรเหล่านี้ นโยบายรับจำนำสินค้าเกษตรนี้ เป็นนโยบายที่ล้มเหลวที่สุด
ค่ะ
ตั้งแต่ทำกันมาตั้งแต่ปี 2529
อืมค่ะ
สูญเสียเงินละลายน้ำไปเนี่ย มากมาย
ค่ะ
โดยผลประโยชน์ไม่ได้ตกถึงมือเกษตรอย่างที่คิด
ค่ะ
ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ตกอยู่กับโรงสีผู้ส่งออกลานตากมัน
อืม
รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องพรรคพวกนักการเมือง จึงไม่มีใครยอมเลิกโครงการนี้
ค่ะ
มันไหมอาจารย์มันไหม
โอ้โหมันมากจานไม่ใช่ข้าวนะมัน
เอาเริ่ม มันไหมมันนะเอาต่อยนิดต่อยนิดให้เป็นน้ำจิ้ม
<laughs> มันสำปะหลัง อืม
เริ่มต้นชื่อก็ผิดแล้ว
อืม
การรับจำนำนี้ปกติผู้รับจำนำต้องรับจำนำในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด
ค่ะ
โดยคาดว่าผู้จำนำจะมาไถ่คืน
ค่ะ
แต่การรับจำนำสูงกว่าราคาตลาด ก็ไม่น่าจะเรียกว่าการรับจำนำ
อืม เขาจะมาไถ่ทำไม <laughs> ให้มันเมื่อยตุ้ม
เพราะไม่มีใครมาไถ่คืนในราคาจำนำที่สูง
อืม อ่า
แหมถ้าจะวงเล็บหน่อยบอกว่าถ้าใครมาไถ่คืนนี่มันโง่โง่บัดซบนะอาจารย์
มัน มันบ้าแล้วนะเออ
แล้วเอาไปขายในราคาที่ต่ำในตลาด
ค่ะ
การตั้งชื่อโครงการรับจำนำจึงเป็นการตั้งชื่อหลอกลวงประชาชนเท่านั้นเองโอ้โหมันไหมอาจารย์มันไหม
ค่ะ โอ้โหมันมากเลยตั้งชื่อก็ยังผิดเลย
เอาต่ อยนิดต่อยนิดไหม
ค่ะเอาเลยเอาเลย
ในทางทฤษฎีสินค้าเกษตรที่ส่งออกไปขายในตลาดต่างประเทศทุกตัว เราเป็นส่วนหนึ่งของตลาดโลกของสินค้านั้นๆ
ค่ะ
ตลาดภายในของเรากับตลาดโลกเป็นตลาดเดียวกัน
ค่ะ
เชื่อมโยงถึงกันอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
เพราะเราไม่มีโควต้าส่งออกไม่มีภาษีขาออก
อืม
สินค้าเกษตรทุกตัวยกเว้นยางพารากับมันสำปะหลังเช่นข้าวจีนเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
รองลงมาคืออินเดียและอินโดนีเซียตามลำดับ
ค่ะ
ในกรณีข้าวโพดอเมริกาเป็นผู้ผลิตมากที่สุด
ค่ะ
ข้าวที่ขายหมุนเวียนในตลาดโลกจึงมีสัดส่วนไม่มาก
อืม
มันสำปะหลังก็เหมือนกัน
ค่ะ
ผู้ผลิตรายใหญ่คืออินโดนีเซีย
ค่ะ
ในกรณียางพาราแม้ประเทศเราจะยังเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดแต่ยังมีอินโดนีเซียมาเลเซียศรีลังกาจีนและประเทศอื่นๆอีกมากมายมาผลิตด้วย
ค่ะ
นอกแล้วก็อธิบายเยอะแยะเลยนะ
ค่ะ
สรุปแล้วว่าด้วยเหตุนี้สินค้าเกษตรทุกตัว จึงกำหนดโดยตลาดโลกรวมทั้งมันสำปะหลังซึ่งเราเป็นผู้ส่งออกสำคัญเพียงรายเดียวของโลก
อืม
เราจึงเป็นผู้รับราคาหรือ price taker
อืม
ไม่ใช่ผู้กำหนดราคาหรือ price maker
อืม อ่า
สรุปง่ายๆว่าท่านกำลังชี้ให้เห็นว่า นโยบายโครงการนี้เนี่ยอันตราย
ค่ะ
ฟังได้ว่าใช้เงิน 4-5 แสนล้านบาทหมุนเวียนซื้อสินค้าเกษตรมากักตุนก็เท่ากับคิดจะปั่นราคาสินค้าเกษตรในตลาดโลกหรือที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า
อืม
จะ corner the maker นะตลาดโลกเข้ามันตลาดโลก
อืม
ข้าวมันสำปะหลังยาพาราข้าวโพดจึงเป็นไปไม่ได้คนเคยทำมาแล้วล้มละลายก็มีมาก
อืม
ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการก็ล้มที่ล้มก็สืบเนื่องมาจากการพยายามปั่นตลาดหรือจะ corner นะตลาดใบยาสูบดังนั้น
อืม อ๋อ
เมื่อผลิตได้เท่าไหร่ จึงรีบจะเท่าไหร่รีบส่งออกได้เท่าไหร่ยิ่งดีแล้วก็ปลูกใหม่
ค่ะ
สรุปแล้วท่านบอกว่าในทางปฏิบัติยิ่งมีปัญหา
ค่ะ
วิธีทำก็คือการเลือกโรงสีเข้าร่วมโครงการ
อืม
โรงสีไหนได้รับเลือกก็เหมือนถูกหวย
อา
เอาแค่นี้ไหม
เออค่ะอาจารย์โหนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ อืมของคำวิพากษ์วิจารณ์
ของ
ด็อกเตอร์
ดร. วีรพงษ์มาลังกูลเนี่ยท่านบอกว่า
คือ จะ อืม
นี่คือการฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือคอร์รัปชันจากโครงการ นานาสินค้าเกษตรรอบสอง
อืม
รัฐบาลเสียเงินขาดทุนมากมายโอ้
โอ้โห
เกษตรกรไม่ได้อะไรเลยขายของได้
อืม
ในราคาตลาดเท่านั้นเองโอ้โหท่านว่าไว้เยอะนะ
อืม ค่ะไอคนที่อาจารย์คนที่เคยชอบออกมาบอกว่าเนี่ยใส่ร้ายความจริงจำนำข้าวอะดีต้องฟังนะเพราะว่าดรวีรพงษ์ท่านคงไม่อยากจะล้มรัฐบาลแน่ๆใช่ไหม
นี่ ครับท่านก็เป็นพวกรัฐบาล
อืมท่านก็เป็นพวกรัฐบาลเองนั่นแหละ
นะฮะ
อืม
ก็สรุปง่ายๆว่าผมจะแถลงข่าวเรื่องนี้ในวันจันทร์
ค่ะ
เวลาสัก 13:30 น
ค่ะ
ที่วุฒิสภาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เราเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
อืมค่ะ
นั่นเรื่องหนึ่งว่าไปทีนี้ก็หลังจากประชุมเรื่องนี้เสร็จ
อ่า ค่ะ
ก็ประมาณสัก 10 โมงเศษๆก็เข้าประชุมร่วมวุฒิสภาวันนี้มีหลายเรื่องที่เป็นไปตามมาตรา
ค่ะ
190 ที่ต้องมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อขอความเห็นชอบ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพต่างๆของอาเซียนนะฮะ
อืม
ที่จะต้องมีการทำข้อตกลงร่วมกัน
ค่ะ
ของผู้ประกอบอาชีพต่างๆเหล่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวการทำธุรกิจไม่ว่าจะการอะไรต่ออะไรมันมีหลายเรื่องเลยอาจารย์สำคัญสำคัญ
อืมค่ะ
วันนี้ก็อยู่ในระหว่างการอภิปรายกันอยู่
อืม ค่ะ
แต่ก่อนที่จะมาถึงเรื่องนี้ตอนเช้าโอ้โห ประธานนิคมของผมทำหน้าที่ รองประธานวุฒิสภาทำ รองประธาน
ประธาน
รัฐสภาทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม
ค่ะ
เมื่อเช้านี้โอ้โห โดน ลุมสารพัดเรื่องเลยอาจารย์
เรื่องอะไรอะคะอาจารย์
เพราะว่าคราวที่แล้วนี่มีเรื่องนาซาเข้าอาจารย์จำได้
อ๋อใช่ใช่
พออภิปรายกันไปอภิปรายกันมาพอตอนสัก 6-7 โมงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซีกฝ่ายค้านก็โต้แย้งว่าอะไรนี่มันเรื่องเก่านี่เอามาพิจารณาทำไมใช่ไหมอาจารย์
อ๋อค่ะใช่
แล้วก็ไม่มีเอกสารอะไรประกอบเลยว่าจะทำเรื่องใหม่นี่มันเรื่องอะไรมีแต่เอกสารเก่า
อ๋อ
ๆแล้วฝ่ายซีกรัฐบาลก็ไม่ค่อยมีใครอยู่เพราะการอภิปรายแบบนี้มันไม่มีการโหวตอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
อ๋อก็เลยไปทำภารกิจอื่น
พอไปก็คนอยู่ในที่ประชุมก็น้อย
อืม
แล้วก็เกิดเถียงตรงนี้บอกว่าควรจะเลื่อนควรจะเอาเก็บไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ประธานก็ยังให้ดำเนินการอภิปรายกันอยู่ฝ่ายนั้นก็บอกว่านี่เป็นเอกสารเก่าเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างถ้าทำเราก็จะได้เอาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝ่ายค้านฝ่ายสวบางส่วนให้เอากลับไป
อืม
ให้ไปทำเอกสารมาให้ครบอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาปรากฏว่าบุญยอดสุขถิ่นไทย จะเสนอให้ใช้เอกสิทธิ์นับองค์ประชุม
ค่ะ
ท่านประธานนิคมก็บอกว่าเห็นว่าอภิปรายกันมาพอสมควรแล้วขอปิด
<laughs> พอจะนับก็ให้ปิดเลย
เพิ่มเลิกเลย
อืม
พอวันนี้เขาก็ถามอ้าว มันยังไม่จบเนี่ย
เออ
ไป ควรจะต้องมีเรื่องนี้ต่ออ่ะเรื่องนาซาเปิดแล้วมันยังไม่จบ
อืม อืม
ประธานบอกว่าเมื่อผมว่าวินิจฉัยว่าได้มีการอภิปรายพอสมควรแล้วก็เป็นสิทธิ์ของประธานวินิจฉัยแล้วถือว่าเด็ดขาดจะเล่นแบบนี้สิ
อืม อืมอืม
ที่ประชุมบอกเฮ้ยไม่ได้ ถ้าท่านประธานเห็นว่าควรจะปิดต้องขอถามสมาชิกก่อน
อืม
แต่สมาชิกยังไม่ได้มีอะไรเลยท่านจะมาปิดได้ไง
อืม
คนละเรื่อง
อืม
โอซัดเฉพาะอันนี้ล่อกันไป 2-3 ชั่วโมง
<laughs> เรื่องที่นาซาจะเอาไม่เอาเนี่ยเหรอคะ
อาจจะพิจารณาต่อหรือว่าเรื่องมันจบแล้วยังไม่จบเนี่ย
อืม อืม อืมค่ะ
แต่
ตั้งแต่5 โมง6 โมงเหรอคะ
ไม่ตั้งแต่เช้าอ่ะตั้งแต่ประมาณสัก10 โมงเป็นต้นมาเนี่ยแหละอาจารย์ก็เถียงกันว่าจบแล้วหรือยังไม่จบหรือจะต้องอภิปรายต่อ
อ๋อ อ๋อตอนเช้าอ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าคุณนิคมแกก็ยืนยันว่าจบแล้วประธานนิคม
อืม ค่ะ
ส่วนท่านอื่นๆท่านคำนูนท่านอื่นๆก็บอกว่ายังไม่จบ
อืม
วินิจฉัยอย่างนี้ไม่ถูก
อืม
เถียงฝ่ายซีกฝ่ายค้านก็อัดบอกว่าท่านรัฐประธานวินิจฉัยอย่างนี้ไม่ได้ แต่ท่านประธานบอกว่าผมวินิจฉัยแล้วถูกแล้วยุติแล้ว
ค่ะ
ฝ่ายซีกฝ่ายรัฐบาลอาจารย์ว่าเขาก็ต้องเชียร์ใช่ไหมครับ
เขาก็ต้องเชียร์สิ
จบแล้วนะ
อืม
ไม่มีประเด็นต้องพูดกันต่ออะไรเงี้ยก็เถียงกันอยู่อย่างเงี้ยซัดกันอยู่สัก
ค่ะ
2-3 ชั่วโมง
อืมจนถึงบ่ายๆเนี่ยเหรอ
นะ แต่ในที่สุดก็ยุติโดยท่านประธานบอกว่าเอายุติแล้ว
อืม อืม
จบแล้วนะขอเรื่องนู้นต่อไปเลย
แล้วจบนี่มันยังไงอาจารย์
ก็จบโดยบอกว่า ให้มีอีกฝ่ายหนึ่งเสนอบอกให้เอาเรื่องอื่นขึ้นมาพิจารณาต่อ
อืมค่ะ
ก็แปลเอาเรื่องที่จะพิจารณาวันนี้มาพิจารณาต่อ
อืมค่ะซึ่งเรื่องนาซานี่คือมันก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมอาจารย์ก็คือรายงานให้ทราบหรือว่าจะต้องอะไร
เรื่อง ไม่วันนั้นรัฐบาลเขาขอมาฟังเสียงสมาชิก
อ๋อค่ะ
ว่า มีความเห็นอย่างไรมันจะเข้า190หรือเปล่า
ค่ะ
เขาก็ขอเปิดอภิปรายทั่วไปว่าให้สมาชิกแสดงความคิดเห็น
อ๋อ ค่ะ อืมอืม
เขาอยากจะฟังกระแสเสียงดูว่ามันเข้า190ไหมถ้าเข้า
อ๋อ
190เขาก็จะมาขอความเห็นชอบ
อืม ค่ะ
ถ้าคนเห็นว่าไม่เกี่ยวเขาจะได้เดินหน้าต่อไป
ค่ะ
แต่มันยังอภิปรายกันไม่จบ
เออ
เนี่ยแหละก็เป็นเรื่องเถียงกันว่าที่ประธานสั่งปิดการประชุมเนี่ยอภิปรายจบหรือยังไม่จบ
อืม
เพราะยังมีคนแจ้งความจำนงจะอภิปรายอีกเยอะอะไร
อืมอืม
เอาละก็อย่าไปรู้มันเลยเป็นเทคนิคทางสภาเวียนหัวกันไปก็ช่างหัวมัน
ไม่
ชาวบ้านไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้อาจารย์
อยากรู้เหมือนกันนะอาจารย์ว่าตกลงแล้วเรื่องนาซานี่มันยังไงกันแน่จะมาตรวจภูมิอากาศหรือว่าจะมาตั้งฐานทัพอะไร
ก็เอานะ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้ไอ้ข้อประเด็นข้อบังคับนี่จบไม่จบก็เถียงกัน3
อืม
ชั่วโมง
แค่คือยังไม่ไปเข้าเนื้อหาเลยอ่ะ
ยังไม่ได้เข้าเนื้อนะฮะ
ก็ <laughs> เถียงกันแค่วาระ
ฝ่ายอีกซีกหนึ่งบอกว่าจบแล้วนะอีกซีกบอกยังไม่จบเถียงกันอยู่แค่นี้แหละครับ
อืม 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 อืมค่ะ
นั่นก็ขณะนี้เป็นการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่อง ที่จะต้องขอความเห็นชอบตามมาตรา190 นะแต่วันนี้
ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรคะอาจารย์
ผมมีหลายเรื่องอาจารย์นะเยอะแยะเลยก็เป็นเรื่องที่บางเรื่องผมก็รู้บ้างไม่รู้บ้างแต่มีเรื่องสำคัญสำคัญทั้งนั้นนะ
อืม อืม อืม
ถามว่าอยากจะรู้ไหมเรื่องอะไรก็ต้องเปิดเอกสารให้ดูเหมือนกันนะครับ
ค่ะเอาเรื่องใหญ่ๆอะค่ะอาจารย์เรื่องอะไรบ้าง
ตอน เรื่องใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นเรื่องข้อตกลงในอาเซียนเนี่ยอาจารย์
ค่ะ
นะฮะที่สำคัญเลยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต่อไปนี้เนี่ยมันจะมีอาชีพต่างๆเยอะแยะเลยอาจารย์
ค่ะ
ที่เข้ามาทำกันก็คือข้อตกลงร่วมว่าด้วยการยอมรับคุณสมบัติบุคลากรวิชาชีพด้านการท่องเที่ยวอาเซียน
อืมอืม มัคคุเทศก์อะไรอย่างเงี้ยนะ
พอเนี่ยมีหลายเรื่องเลยมันเป็นข้อตกลงที่จะต้องทำร่วมกัน
เออ อืมค่ะอืม
นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อ เรื่องแผนกต้อนรับแผนกแม่บ้าน นะ
อืม
พนักงานซักรีดพนักงานดูแลห้องพักพนักงานทำความสะอาด
อืม
โอ้พ่อครัว
อืม
สาขาการเดินทางแผนกอะไรอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องมาทำข้อตกลงร่วมกัน
อืมค่ะ อืมค่ะค่ะ
ในแต่ละอาชีพนะอาจารย์
ค่ะ
เหล่านี้จึงต้องมาขอความเห็นชอบต่อที่ประชุม
อืมค่ะอืม
นะ เอาสั้นๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ
โอ้เรื่องนี้น่าสนใจค่ะค่ะ
นะ
อืม
เอาก็เป็นเรื่องที่สำคัญของประเทศทั้งสิ้นนะฮะ
ค่ะอืม
ทีนี้ประเด็นอื่นๆนะฮะ ในสภาเนี่ยวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องนี้อยู่
ค่ะ
นะฮะ
เขาอาจารย์
ข่าวสารบ้านเมืองวันนี้เห็นมีอะไรบ้างไหมที่จะต้องขอความเห็นกัน
อืม อืมค่ะ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยเรื่องการประชุมร่วมเนี่ยมันวันนี้วันเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คิดว่าน่าจะเป็นวันเดียวแต่ว่าวันเดียวเนี่ยมันมีเรื่องที่ค้างอยู่เยอะมากเลยนะอาจารย์เป็นสิบสิบเรื่อง
อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยบางทีแค่วันเดียวอาจจะช้าไปหรือไม่ทันเสียด้วย
อืม
อย่างเนี้ยเรื่องไออาเซียนที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ความจริงมันต้องเสร็จตั้งแต่เดือนกันยา
อืม
แต่ก็ล่าช้าไปแต่เห็นคุณอะไร คุณน้องคุณบรรหารนะคุณอะไรนะ
คุณชุมพลคุณชุมพลเหรอคะ
รองนายกอ่ะ คุณจุมพลบอกว่าเอาละทันก่อนพฤศจิกาก็ยังดีอาจารย์เห็นไหมก็หวุดหวิดอยู่แล้วนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมอืมค่ะ อืม อืม
แต่สถานการณ์ของบ้านเมืองตอนนี้ก็อยู่ในเทศกาลกินเจ
ค่ะ
เมื่อเช้านี้ก็มีหญิงชุดขาวมาเยอะมากที่ทำเนียบรัฐบาล
หญิงชุดขาว
แล้วก็ชายชุดขาวก็มาล้อมทำเนียบอาจารย์
อ๋อ ไม่มีชายชุดดำนะ
ไม่มีเมื่อเช้านี้ชุดขาวล้อมทำเนียบอาจารย์รู้ไหมพวกไหน
อืม ค่ะ พวกไหนเอ่ย
พวกพยาบาล
อ๋อเออที่ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน
มาล้อมทำเนียบแต่เช้ามืดเลย
อืม อืมหญิงชุดขาว
บอกว่าเขาไม่ได้รับบรรจุบ้างเงินเดือนน้อยบ้างบางคนเงินเดือน8
อืม
เข้าพันทำงานกัน 15-16 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เป็นลูกจ้างอยู่ทำไมเงินมันน้อยไม่ได้รับการบรรจุ
อืม
โอ้หญิงชุดขาวนะชายชุดขาวมากันเพียบเลย
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการกินเจ
ดิฉันก็งงมากเอ๊ะนึกว่าคนกินเจมาล้อมอาจารย์
นะ และในขณะเดียวกันในแวดวงของหญิงชุดขาวชายชุดขาวนั้น มีชายชุดดำมาแทรกอยู่เป็นหย่อม
ใครเอ่ย
ๆก็เป็นตำรวจปราบจลาจลครับ
อืม <laughs> ดิ ดิฉันก็นึกว่าสสใส่ชุดดำเดินแทรกไป
นะ
<laughs> อืม
ก็มาคั่นอยู่ในบางที่บางมุมตามปกติอะนะ
อืม ค่ะอืมอืม
ฮะ ก็ แต่ช่วงบ่ายๆมานี่ฝนตกหนักนะผมยังไม่รู้ว่าหญิงชุดขาวจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืมอืมอืมตอนแรกนึกว่าเขาจะไปล้อมทำเนียบไงเปลี่ยนที่เนี่ย อืม
ก็เห็นว่านายกไม่อยู่นี่นะอาจารย์นายกไปไหนกัน
ค่ะนาย กไปคูเวตค่ะ
เหรอฮะอ๋อ
อืม อืมก็เลยมาล้อมสสสวแทน อืม
ไม่อยู่เขาอยู่ที่ทำเนียบอะนะ
อ๋อ
นะ
ค่ะ
เอา
อืมค่ะ
ก็โอเคผมขอเล่าย่อๆพอสังเขปแค่นี้เดี๋ยวยังทำหน้าที่ในสภาอยู่นะอาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผมเสียงมันอาจจะดังบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ เสียงดีค่ะเสียงดีค่ะออกเทปได้ค่ะ
ครับครับ ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ